ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสถานการณ์ชายแดน รายงานพิเศษเจาะลึกสถานการณ์ความขัดแย้งล่าสุดที่ชายแดนไทยเมียนมาที่กำลังร้อนระอุอยู่ในขณะนี้ครับ ภาพมุมสูงเผยให้เห็นกลุ่มควันไฟที่พวยพุ่งขึ้นเหนือท้องฟ้าเมืองเมียวดี สัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังสั่นคลอนความมั่นคงในภูมิภาคนี้ ธงของกองกำลังฝ่ายต่อต้านโบกสะบัดเหนือฐานที่มั่นสำคัญ เป็นสัญลักษณ์ยืนยันชัยชนะเหนือทหารเมียนมาในพื้นที่ยุทธศาสตร์แห่งนี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จ กองพันทันราบที่ สองสองเจ็ดห้า หรือค่ายผาซอง ซึ่งเคยเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของรัฐบาลทหารเมียนมา บัดนี้ได้ถูกยึดครองโดยสมบูรณ์แล้ว เหล่าทหารฝ่ายต่อต้านต่างโห่ร้องด้วยความยินดี ชัยชนะครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ การสู้รบที่ยืดเยื้อมาอย่างยาวนานในพื้นที่ ร่องรอยความเสียหายบริเวณหน้าค่ายทหาร บ่งบอกถึงความดุเดือดของการปะทะกัน ที่ทำให้กองทัพเมียนมาต้องสูญเสียการควบคุมพื้นที่สำคัญแห่งนี้ไป ทหารเมียนมาจำนวนมากจำต้องถอยร่นออกจากฐานที่มั่นเดิม มุ่งหน้าสู่พื้นที่ปลอดภัย เพื่อเอาชีวิตรอดจากการรุกคืบของฝ่ายต่อต้านที่เข้มแข็ง ยุทโธปกรณ์และยานพาหนะทางทหารจำนวนมากถูกทิ้งร้างไว้ข้างทาง สะท้อนให้เห็นถึงความเร่งรีบและความพ่ายแพ้ของกองทัพเมียนมาในสมรภูมินี้ แม้จะได้รับชัยชนะ แต่แววตาของทหารหนุ่มยังคงเต็มไปด้วยความระแวดระวัง เพราะสงครามครั้งนี้ยังห่างไกลจากคำว่าสิ้นสุดลงอย่างแท้จริง การผนึกกำลังของ เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ และ พี ดี เอฟ กลายเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ฝ่ายต่อต้านมีความแข็งแกร่ง จนสามารถยึดเมืองได้ แสงอาทิตย์อัสดงที่ทาบทอลงบนแม่น้ำเมยดูสวยงาม แต่แฝงไปด้วยความตึงเครียดของสถานการณ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ในค่ำคืนนี้ ความเคลื่อนไหวในยามค่ำคืนฝั่งเมียวดี ยังคงถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากฝั่งไทย ท่ามกลางความมืดมิดที่ปกคลุมทั่วทั้งบริเวณชายแดน รุ่งสางที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง บรรยากาศเงียบสงัดผิดปกติ ไร้ซึ่งการสัญจรของรถบรรทุกสินค้าที่เคยพลุกพล่านเหมือนเช่นเคย ภายใต้ร่มเงาของสะพาน พบกลุ่มทหารเมียนมาที่แตกพ่ายมารวมตัวกัน เพื่อรอคอยคำสั่งและหาทางเอาชีวิตรอดต่อไปในสถานการณ์วิกฤต ความเหนื่อยล้าและความเจ็บปวดฉายชัดบนใบหน้าของทหารเหล่านี้ หลายคนได้รับบาดเจ็บและขาดแคลนเสบียงอาหารหลังจากถูกตัดเส้นทางลำเลียง รั้วลวดหนามฝั่งไทยถูกเสริมความเข้มแข็ง เพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดน และการทะลักเข้ามาของกำลังพลติดอาวุธที่อาจก่อให้เกิดปัญหา ทหารพรานและเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของไทย ตรึงกำลังเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด เพื่อรักษาอธิปไตยและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ภาพความแตกต่างระหว่างสองฝั่งแม่น้ำเมย ฝั่งหนึ่งเต็มไปด้วยความวุ่นวายและพ่ายแพ้ ส่วนอีกฝั่งคือความสงบเรียบร้อยภายใต้การดูแลของไทย ตัวเลขประมาณการระบุว่ามีทหารเมียนมาเกือบ หนึ่งร้อย นายที่กำลังตกค้าง และพยายามเจรจาขอลี้ภัยข้ามมายังฝั่งประเทศไทยในขณะนี้ ชาวบ้านในพื้นที่ตามจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ด้วยความกังวลว่าสถานการณ์อาจบานปลายจนส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของพวกเขา มุมมองจากผิวน้ำสะท้อนให้เห็นความเปราะบางของสถานการณ์ ที่เส้นแบ่งเขตแดนกลายเป็นเพียงอุปสรรคทางกายภาพ แต่ไม่อาจกั้นความขัดแย้งได้ รถฮัมวี่และยานเกราะของกองทัพไทยลาดตระเวนตลอดแนวชายแดน เพื่อแสดงแสนยานุภาพ และป้องปรามไม่ให้มีการลุกล้ำอธิปไตยเกิดขึ้น อาวุธยุทโธปกรณ์หนักถูกเตรียมพร้อมไว้ทุกจุด เพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีจากฝั่งตรงข้าม ตัดภาพมาที่ด่านพรมแดนแม่สอด ความโกลาหลเริ่มก่อตัวขึ้น เมื่อผู้คนจำนวนมหาศาลพยายามเดินทางข้ามแดนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แถวของผู้รอทำเรื่องผ่านแดนยาวเหยียดจนล้นออกมาด้านนอก ทุกคนต่างเร่งรีบเพื่อที่จะพาตัวเองและครอบครัวเข้าสู่เขตปลอดภัย แววตาของผู้เป็นแม่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ขณะกอดลูกน้อยไว้แนบบก หวังเพียงให้ลูกปลอดภัยจากภัยสงครามที่กำลังไล่หลังมา ข้าวของเครื่องใช้เท่าที่พอจะหยิบฉวยติดมือมาได้ ถูกแบกหามข้ามพรมแดน เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่เหลืออยู่ของผู้ลี้ภัยเหล่านี้ รถกระบะที่บรรทุกผู้คนและสัมภาระจนล้นคัน วิ่งข้ามสะพานมิตรภาพอย่างไม่ขาดสาย ภาพสะท้อนของการอพยพครั้งใหญ่ที่สุดในรอบปี เจ้าหน้าที่สาธารณสุขไทยทำงานอย่างหนัก เพื่อคัดกรองและดูแลสุขภาพเบื้องต้น ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคที่อาจติดมากับผู้ลี้ภัย ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและทหารพยายามจัดระเบียบฝูงชน เพื่อให้การผ่านแดนเป็นไปอย่างรวดเร็ว และตรวจสอบความปลอดภัยได้อย่างทั่วถึง รถบัสและรถบรรทุกถูกจัดเตรียมไว้เพื่อขนย้ายผู้หนีภัยสงคราม ไปยังพื้นที่พักพิงชั่วคราว ที่ทางจังหวัดตากได้จัดเตรียมไว้รองรับ เสียงสะท้อนจากผู้ลี้ภัยระบุตรงกันว่า พวกเขาหวาดกลัวการตอบโต้ทางอากาศของกองทัพเมียนมาที่มักจะเกิดขึ้นหลังการสูญเสียพื้นที่ ความทรงจำอันเลวร้ายจากการถูกโจมตีทางอากาศในอดีต เป็นแรงกระตุ้นสำคัญที่ทำให้ชาวบ้านไม่กล้าเสี่ยงชีวิตรออยู่ในเมืองอีกต่อไป ไม่เพียงแต่ชาวเมียนมาเท่านั้น แรงงานไทยที่ทำงานในฝั่งเพื่อนบ้าน ต่างก็เร่งรีบเดินทางกลับมาตุภูมิเพื่อความปลอดภัยของตนเอง บ่อนคาสิโนและสถานบันเทิงที่เคยรุ่งเรืองและคึกคัก บัดนี้เงียบเหงาลงถนัดตา เมื่อพนักงานและนักท่องเที่ยวต่างพากันหนีตายอลหม่าน พาสปอร์ตไทยในมือคือใบเบิกทางสำคัญที่ทำให้แรงงานไทยรู้สึกอุ่นใจว่าจะได้กลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวในดินแดนที่สงบสุข ภาพการสวมกอดทั้งน้ำตาของญาติพี่น้องที่มารอรับ เป็นเครื่องยืนยันถึงคุณค่าของชีวิต และความโชคดีที่รอดพ้นจากวิกฤตมาได้ ลานจอดรถบริเวณด่านพรมแดนเนืองแน่นด้วยยานพาหนะ การจราจรติดขัดอย่างหนักจากการหลั่งไหลของผู้คนที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สื่อมวลชนจากหลายสำนักต่างปักหลักรายงานสถานการณ์สด เพื่อถ่ายทอดความจริงของวิกฤตการณ์ด้านมนุษยธรรมครั้งนี้สู่สายตาโลก นอกจากการข้ามแดนถาวรแล้ว การสัญจรทางเรือข้ามแม่น้ำเมยก็หนาแน่นไม่แพ้กัน ชาวด้านเลือกใช้ทุกช่องทางเพื่อหนีภัยสงคราม เด็กเล็กและผู้สูงอายุต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างทุลักทุเล เพื่อขึ้นจากเรือท่ามกลางตลิ่งที่ลาดชันและเต็มไปด้วยดินโคลน เต็นท์ที่พักชั่วคราวถูกเร่งจัดตั้งขึ้นเพื่อรองรับคลื่นผู้อพยพ หน่วยงานบรรเทาทุกข์เริ่มแจกจ่ายอาหารและน้ำดื่มเพื่อประทังชีวิต กลับไปดูสถานการณ์ภายในตัวเมืองเมียวดี ซึ่งขณะนี้ถูกระบุว่าเป็นพื้นที่สีแดงที่มีความเสี่ยงสูง และอันตรายเกินกว่าจะอยู่อาศัย ทีมข่าวได้ภาพบรรยากาศล่าสุดจากในเมือง ถนนหนทางที่เคยคึกคัก กลับว่างเปล่าราวกับเมืองร้าง ไร้ซึ่งผู้คนเดินขวักไขว่ ร้านค้าและอาคารพาณิชย์ต่างปิดประตูเงียบกริบ เจ้าของกิจการยอมทิ้งรายได้เพื่อแลกกับความปลอดภัยของชีวิตตนเองและลูกจ้าง สถาบันการเงินและธนาคารชั้นนำต่างระงับการให้บริการ ส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจและการเงินในพื้นที่หยุดชะงักลงอย่างสิ้นเชิง เศษขยะปลิวว่อนไปตามแรงลมบนถนนที่ไร้การดูแล สะท้อนภาพความหดหู่และไร้ระเบียบของเมืองที่เพิ่งผ่านพ้นวิกฤตสงคราม ชาวบ้านที่ยังตกค้างจำต้องดัดแปลงบ้านเรือนให้เป็นบังเกอร์ กระสอบทรายถูกนำมาวางกั้นเพื่อป้องกันสะเก็ดระเบิดและลูกหลง การใช้ชีวิตเป็นไปด้วยความหวาดระแวง ผู้คนต้องหลบซ่อนอยู่แต่ในบ้าน คอยสังเกตการความเคลื่อนไหวภายนอกผ่านช่องหน้าต่าง ระบบสาธารณูปโภคได้รับความเสียหาย ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่ ทำให้ค่ำคืนในเมียวดียิ่งดูน่ากลัวและวังเวงกว่าที่เคย สัญญาณอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์ถูกตัดขาด การติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกทำได้ยากลำบาก สร้างความกังวลให้กับญาติพี่น้อง ตลาดสดกลางเมืองที่เคยเป็นแหล่งจับจ่ายใช้สอย บัดนี้เหลือเพียงแผงว่างเปล่า สินค้าเน่าเสียถูกทิ้งไว้โดยไม่มีใครเหลียวแล รถจักรยานยนต์จอดทิ้งไว้กลางถนนพร้อมกุญแจเสียบคา บ่งบอกถึงความตื่นตระหนกสุดขีดของผู้เป็นเจ้าของที่ต้องหนีเอาตัวรอด สถานที่ราชการกลายเป็นพื้นที่รกร้าง ไร้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน เอกสารสำคัญกระจัดกระจาย แสดงถึงการล่มสลายของระบบการปกครองท้องถิ่น สุนัขจรจัดออกเดินเพ่นพ่านหาอาหารตามท้องถนน เป็นสิ่งมีชีวิตเพียงไม่กี่ชนิดที่ยังคงเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระในเมืองร้างแห่งนี้ สี่แยกใหญ่ที่เคยมีการจราจรคับคั่ง กลับเงียบสงบจนน่าใจหาย สัญญาณไฟจราจรยังคงทำงาน แต่ไร้ซึ่งรถที่จะปฏิบัติตาม เมื่อแสงสุดท้ายของวันลาลับ ความมืดเข้าปกคลุมเมืองเมียวดีอีกครั้ง นำมาซึ่งความหนาวเหน็บและความหวาดกลัวในจิตใจของผู้ที่ยังอยู่ ตัดกลับมาที่ฝั่งไทย นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินได้ออกมาแถลงการด่วน ยืนยันว่ารัฐบาลกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดที่สุด ท่านนายกย้ำชัดเจนว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้มีการลุกล้ำอธิปไตย และพร้อมรับมือกับทุกผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนไทย กองทัพบกได้สั่งการให้เคลื่อนย้ายยานเกราะ วี หนึ่งห้าศูนย์ เข้าประจำการในจุดเสี่ยง เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน กำลังพลทหารราบเดินเท้า ลาดตระเวนเข้มงวด ตลอดแนวลำน้ำเมย ปิดช่องว่างไม่ให้กองกำลังติดอาวุธเล็ดลอดเข้ามาสร้างความวุ่นวาย กองทัพอากาศเตรียมความพร้อมเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ให้สามารถขึ้นบินสกัดกั้นได้ทันที หากมีการรุกล้ำน่านฟ้าไทยเกิดขึ้น นักบินรบเตรียมพร้อมรบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อปกป้องน่านฟ้าไทย จากการปฏิบัติการทางอากาศของเมียนมาที่อาจล้ำแดน ระบบเรดาร์ตรวจจับและเฝ้าระวังภัยทางอากาศทำงานเต็มประสิทธิภาพ เพื่อแจ้งเตือนล่วงหน้า หากมีอากาศยานไม่ทราบฝ่ายบินเข้าใกล้ ทีมแพทย์สนามและรถพยาบาลฉุกเฉิน ถูกจัดเตรียมไว้พร้อมสรรพ เพื่อรองรับสถานการณ์ หากมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบข้ามฝั่ง วิถีชีวิตของชาวแม่สอด แม้จะดูเป็นปกติ แต่ทุกคนต่างเฝ้าฟังข่าวสารด้วยความตื่นตัว และเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน โรงเรียนในพื้นที่เสี่ยง มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ สอนให้นักเรียนรู้วิธีหลบภัยอย่างถูกวิธี หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นจริง หลุมหลบภัยสาธารณะได้รับการตรวจสอบ และปรับปรุงให้พร้อมใช้งาน เพื่อเป็นที่พึ่งพิงสุดท้าย หากสถานการณ์ทวีความรุนแรงจนถึงขั้นวิกฤต องค์กรภาคประชาสังคมและ เอ็น จี โอ ต่างระดมสมองวางแผนช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ได้รับผลกระทบทุกฝ่าย ท่ามกลางความงดงามของยามเย็น ภารกิจของรั้วของชาติยังคงดำเนินต่อไปอย่างเข้มแข็ง เพื่อเป็นด่านหน้าปกป้องผืนแผ่นดินไทย เหตุการณ์ที่เมียวดีในครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ความขัดแย้งภายใน แต่เป็นบททดสอบสำคัญของความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน แรงกระเพื่อมจากสมรภูมิเล็กๆ แห่งนี้ อาจส่งผลกระทบวงกว้าง ต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และเศรษฐกิจการค้าชายแดนในระยะยาว สายน้ำเมยยังคงไหลเอื่อยเฉกเช่นทุกวัน แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นบนสองฝั่งน้ำนั้น จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ตลอดไป ความหวังยังคงมีอยู่เสมอในแววตาของเด็กน้อย ผู้ซึ่งไม่ควรต้องมารับรู้ถึงความโหดร้ายของสงครามที่ผู้ใหญ่เป็นคนก่อขึ้น ทุกมือที่เกาะกุมรั้วกั้นเขตแดน ต่างรอคอยวันที่สันติภาพจะหวนคืนมา เพื่อจะได้กลับไปใช้ชีวิตในบ้านเกิดเมืองนอนอีกครั้ง เราทุกคนต่างหวังว่า ความขัดแย้งจะยุติลงโดยเร็ว และความสัมพันธ์บ้านพี่เมืองน้อง จะกลับมาแน่นแฟ้นดังเดิมในอนาคตอันใกล้นี้ ช่องสถานการณ์ชายแดนจะยังคงเกาะติด และรายงานทุกความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ท่านไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญที่เกิดขึ้น สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรับรู้ข่าวสารไปพร้อมกับเรา